เอามาดูอีกเรื่องหนึ่งพฤหัสบดีนี้นะคะ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี่ต้องลุ้นชะตาของคุณยิ่งลักษณ์แล้วมันก็คาบเกี่ยวไปถึงความมั่นอกมั่นใจของคุณทักษิณและคนในรัฐบาลด้วย อันนี้ก็คือจะย้อนไปมหากาพย์จำนำข้าวนะคะ คือต้องย้อนไปอย่างนี้ค่ะว่าศาลปกครองสูงสุดเนี่ยนะคะ ยี่สิบสอง พฤษภาคมมีนัดอ่านคำพิพากษาที่คุณยิ่งลักษณ์กับพวก พวกที่ว่าเนี่ยรวมสามีไปด้วยนะคะ
ก็คือสองท่าน
ใช่ ฟ้องนายกรัฐมนตรีกับพวกรวม เก้า คน คดีนี้คือคดีที่กระทรวงการคลังมีคำสั่งให้คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยชดใช้สินไหมทดแทนโครงการรับจำนำข้าววงเงินกว่า สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท ย้อนไปอีกเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลปกครองกลางมีคำสั่งตัดสินให้นางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ยชนะคดี ก็คือว่าพูดง่ายๆคือไม่ต้องชดใช้เงินจำนวนดังกล่าว ตามที่กระทรวงการคลังมีคำสั่งให้คุณยิ่งลักษณ์จ่ายเงินให้กับรัฐ เพื่อชดใช้ค่าสินไหมทดแทนกรณีปล่อยให้มีการทุจริตจำนำข้าวนั่นเอง แล้วก็เพิกเฉยไม่ระงับยับยั้งความเสียหายแต่ยิ่งลักษณ์และนายอนุสรณ์อมรฉัตรผู้เป็นสามีค่ะ ร่วมกันยื่นฟ้องนายกกับพวก อย่างเช่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กรมบังคับคดี ไปร้องศาลปกครองว่านี่เป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย สุดท้ายชนะคดีนะคะ ทีนี้ต้องไปดูว่าทำไมถึงชนะ ก็คือว่าเหตุผลที่ศาลปกครองตัดสินให้ยิ่งลักษณ์ชนะ เนื่องจากว่าคำสั่งให้ชดใช้เงินดังกล่าว เป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย เพราะว่าการทุจริตเกิดขึ้นในระดับปฏิบัติ
อ่านี่คือมีกราฟิกอย่างนี้เลยนะฮะ
คือพูดง่ายๆว่า อ่า คนเกี่ยวข้องเยอะนะ
ครับ
แต่ว่าการสอบสวนของกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงความผิดทางละเมิดเนี่ยกลับไม่ได้ดำเนินการสอบสวนให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่ใครคนไหนล่ะ ที่จะต้องเป็นคนรับผิดและรับผิดเท่าไหร่จากการทุจริต แล้วก็ในฐานะนายกเนี่ยรับรู้เกี่ยวข้องเฉพาะไอ้เรื่องทำ เอ็ม โอ ยู เนี่ยค่ะ อันที่สามเนี่ยนะคะ เพื่อให้มีการซื้อขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐ แต่ว่าการทำสัญญาระบายข้าวไม่ได้เกี่ยวข้อง รวมไปถึงกระทรวงการคลัง ก็ออกมายอมรับอีกว่าไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่ายิ่งลักษณ์เป็นผู้ให้ทำให้เกิดความเสียหาย และขั้นตอนของการตรวจสอบความรับผิดทางละเมิดก็ไม่ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนด
เดี๋ยวมาดูไทม์ไลน์นิดนึงนะครับของโครงการรับจำนำข้าวที่มีการเรียกค่าชดเชยของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
อืม
สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับซึ่งก็ค่อนข้างตัวเลขสูงซึ่งคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นการสู้บอกว่าไม่ได้เป็นคนเป็นแค่ผู้สั่งการไม่ได้เป็นคนที่ปฏิบัติหน้าที่ดังนั้น
ค่ะ อืม ใช่
ไม่รู้รายละเอียด detail นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยคำสั่งกระทรวงคลังออกมาในยุคของอ่าถ้าไม่จำไม่ผิดคือพลเอกประยุทธ์นะฮะก็มีการสั่งชดเชยค่าสินไหมนะครับซึ่งคุณยิ่งลักษณ์ชนะไปนะครับโดยศาลปกครองกลางนะแล้วก็พลเอกประยุทธ์เนี่ยก็มีคำสั่งให้อุทธรณ์ต่อซึ่งก็มาสู้กันในอีกศาลหนึ่งก็คือศาลปกครองสูงสุดซึ่งจะมีการตัดสินในวันที่
ใช่ค่ะ อืม ใช่
ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แต่
วันพฤหัสเนี่ย
อ่าแต่ประเด็นของคดีนี้มันจะเชื่อมโยงไปอีกคดีหนึ่งพี่เอครับ
อืม
คือเรื่องของคดีที่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยโดนศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองนะครับสั่ง
อืม
พิพากษาจำคุกเรื่องจำนำข้าวเนี่ยห้าปีนะฮะซึ่งประเด็นเนี้ยมันจะเกี่ยวกันยังไงฮะมันจะเกี่ยวงี้ถ้าวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมถ้าศาลปกครองสูงสุดเนี่ยยืนตามศาลปกครองกลางนะฮะซึ่งซึ่งก็คือคุณยิ่งลักษณ์ชนะคดีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยหรือคนที่เกี่ยวข้องในเครือข่ายก็จะมองว่าเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้ผิดนะเรื่องของจำนำข้าว
ค่ะ อืม
ชัดเจนว่าไม่ต้องชดใช้เพราะว่าเป็นเป็นแค่ผู้สั่งการไม่ได้เป็นคนปฏิบัตินะฮะแล้วก็แค่ละเลยการปฏิบัติหน้าที่ก็อาจจะเชื่อมโยงในการ
อืม ค่ะ
ต่อสู้แล้วกันซึ่งก่อนหน้านี้คุณภูมิธรรมเหมือนเคยทำการฟอกขาวมาแล้วใช่ไหมฮะ
อ๋อเอาข้าว เอ่อ เอ่อ อะไรนะ เอาข้าวมาหุงโชว์รับประทานไง
ครับ อ่า
สีเหลืองเชียวอืม
ที่บอกว่ายังกินได้
ใช่ แกแกก็ทานของแกไปจริง
เออ คือแกบอกว่าคือจำนำข้าวมันยังกินได้นะแล้วก็ไม่ยอมไประบายกันเองทำเป็นคดีการเมือง
ๆ อะ ใช่ ค่ะ
ซึ่งคดีเนี้ยมันจะกลายเป็นว่าถ้าเกิดมาว่าศาลปกครองสูงสุดยืนตามศาลปกครองกลางเนี่ย ก็ จะเป็นวิธีการสู้คดีของคุณยิ่งลักษณ์อีกทางหนึ่ง
แล้วก็ทรัพย์สินด้วย
ที่ ใช่ประเด็นเรื่องทรัพย์สินนี่คือ
อืมทรัพย์สินที่อายึดไป
สำคัญมากเพราะว่าตอนนี้คือทรัพย์สินคุณยิ่งลักษณ์เองที่อยู่ในประเทศไทยโดนอายัดไว้จากคดีเรื่องของการต้องชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากโครงการ
อืม ค่ะ รู้สึกจะมีบ้านด้วยนะ บ้านที่โยธินพัฒนา
ใช่ครับ
คือไอ้พวกที่อายัดไปเนี่ยทำยังไงล่ะ มันก็จะต้องไป แล้วบาง บางอย่างขายไปแล้วหรือเปล่าพวกเนี้ยมันก็ต้องไป
ครับ
ตามเอาคืนมาให้ไหม
ครับ
มันยุ่งขิงเลยนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามเดี๋ยวรอดู
วันที่ยี่สิบสองซึ่งก็คือเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เชื่อว่าคอการเมืองต้องเกาะติดแน่นอนนะครับแต่ว่าในส่วนของทนายความคุณยิ่งลักษณ์เองครับวันนี้คุณนรวิชญ์
พฤหัสนี้ยี่สิบสองพฤษภาคม ค่ะ
หล้าแหล่งนะครับทนายความของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยก็พูดถึงเรื่องที่จะมีรอคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดในวันที่ยี่สิบสองนี้บอกตอนนี้ยังไม่สามารถให้ความเห็นได้เพราะว่ายังไม่รู้ผลที่ออกมาจะเป็นอย่างไรนะแต่ว่าถ้าเกิดถามในส่วนตัวเนี่ยจนถึงขณะนี้ไอ้กรมบังคับคดีมีการอายัดและก็ยึดทรัพย์ของคุณยิ่งลักษณ์ไปจำนวนเท่าไหร่และก็หากชนะคดีขึ้นมาแบบที่ศาลปกครองกลางเนี่ยจะมีการฟ้องกลับหน่วยงานรัฐที่มีการอายัดยึดทรัพย์สินคุณยิ่งลักษณ์ไว้ก่อนหรือไม่ครับซึ่งทนายความคุณยิ่งลักษณ์คุณนรวิชญ์บอกว่าเท่าที่จำได้เนี่ยมีการยึดอายัดทรัพย์ของอดีตนายกไปมากแล้วนะฮะเพราะว่ามีการนำทรัพย์สินบางส่วนไปขายด้วยแต่ตัวเลขที่มีการอายัดและยึดทรัพย์ไปก่อนหน้านี้จำไม่ได้ว่าเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่แต่หากผลออกมาเช่นถ้าชนะคดีก็ทำให้ทรัพย์สินที่มีการอายัดไว้ต้องปลดล็อกการอายัดส่วนเรื่องการฟ้องกลับหรือไม่นั้นตอนนี้ทีมทนายความยังไม่ได้คิดตรงนั้นครับต้องรอฟังผลการตัดสินออกมาก่อนนะครับแต่ทราบว่าก่อนหน้านี้มีการอายัดทรัพย์ไปเกือบหมดแล้วการมีการนำทรัพย์สินไปสู่การดำเนินการอยู่ระหว่างการรอขายทอดตลาดนะฮะซึ่งก็ต้องเกาะติดกันอย่างใกล้ชิดซึ่ง
อืม ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับเรื่องของการพายิ่งลักษณ์กลับบ้านคุณทักษิณด้วยพี่เอ๋เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าถ้าจำได้ตามไทม์ไลน์คุณทักษิณเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ต้องกลับมาแล้วนะฮะ
มิ เอ่อ เมษายน
เมษาสงกรานต์ปีนี้จะมาเล่นน้ำสงกรานต์แล้วนะฮะแต่ว่าที่ยังกลับมาไม่ได้เพราะว่ายังมีเรื่องที่คือของคุณทักษิณเองยังเคลียร์ตัวเองไม่รอดไง
มาสาดน้ำ อืม ถูกต้อง
มันเลยทำให้คุณทักษิณคงไม่กล้าที่จะเอาคุณยิ่งลักษณ์กลับมา
อืม
ในแบบที่เรียกกลับมาแบบเท่ๆเหมือนกันน่ะ
อืม
แล้วก็ในช่วงที่ ในช่วงที่เป็นรัฐบาลของคุณแพทองธารด้วยซึ่งความเสี่ยงมันสูงกว่าเพราะเป็นคนในครอบครัวกลัวว่าคุณแพทองธารรัฐบาลเองก็จะมีปัญหาถ้าเกิดคุณยิ่งลักษณ์กลับมาแบบคุณทักษิณเนี่ยแบบที่ไม่ติดคุกเลยแม้แต่วันเดียวเนี่ยมันจะกลายเป็นประเด็นปัญหาทางการเมืองแล้วก็อาจจะเกิดความวุ่นวายทางการเมืองได้ก็เลยยังไม่เห็น
อืม ค่ะ อืม
เรื่องของยิ่งลักษณ์ที่จะกลับมาแต่ว่าเรื่องของคดีเนี่ยถ้าเป็นคุณคุณยิ่งลักษณ์มันก็อาจจะมีแนวทางในการสู้กันในทางด้านไหนต้องรอติดตามกันต่อนะฮะ
แต่ก็มีการวิเคราะห์เหมือนกันนะคะ ของบรรดา เอ่อ นักวิเคราะห์การเมืองบางคนก็เอา
ครับ <clears throat>
เอาต้องขีดเส้นใต้ไว้ว่าก็เป็นกระแสข่าวนะ
ครับ
มันก็ยังไม่ได้พิสูจน์อะไรว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย แกก็ไม่ได้นั่งตบยุงไปวันๆ
ครับ
แกล้วงลูก แกดูงานนะคะโดยเฉพาะกระทรวงของคุณสุริยะเนี่ยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ อืม
แล้วก็อีกเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องการตั้งคาสิโนนี่แหละอ่า
ครับ
เนี่ยแกก็ไม่ได้นั่งอยู่เปล่าๆปี้ๆหายใจทิ้งไปวันๆน่ะนะคะ